สวัสดีค่ะ Health Coach NoonesinittaHealthCoach นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ข้อคิดเห็นนะคะของ topic ที่เกี่ยวกับคุณนิ้วกลมกับ Longevity เป็นสิ่งหรูหราและสิ้นเปลือง โลกทุนนิยมนะคะ ที่อยากจะให้เราซื้ออะไรบางอย่างเสมอ และตอนนี้สิ่งที่เอามาขายก็คือสุขภาพความเยาว์และตายช้า มีคนพยายามเต็มที่ที่จะเข้าใกล้ความเป็นอมตะ มักเป็นเศรษฐีเงินเหลือเวลาเหลือสำหรับความคิดเห็นของนุ่นนะคะ นุ่นมองว่าการที่มีอายุยืนยาว อาจจะต้องดูเรื่องของ quality of health หรือเขาเรียกว่าคุณภาพของสุขภาพที่ยืนยาวด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะเริ่มใส่ใจและดูแลสุขภาพ ก็ต่อเมื่อเราเริ่มเจ็บป่วย ทีนี้มาตอบว่าในโลกของทุนนิยมค่ะ เราอยู่ในโลกของทุนนิยม เราอยู่ในโลกของทุนนิยมและ propaganda capitalist กับ propaganda อยู่คู่กันเสมอ ทีนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการซื้อขายหรือการโฆษณาทำให้คนรู้สึก awareness หรือตื่นตัว ก็ต้องมาจากการเขาเรียกว่ากระจายข่าว หรือว่าการเล่าว่ามันควรจะทำยังไงให้สุขภาพดี มันไม่ใช่แค่เศรษฐีหรอกค่ะ ที่พยายามกันอย่างเต็มที่ แต่คนทุกคนโดยเฉพาะถ้าคุณยังมีคนที่คุณรักอยู่ เราก็อยากจะมีชีวิตอยู่ให้นานขึ้น เพื่อมองดูเขาเติบโต หรืออย่างนุ่นไม่มีลูก แต่นุ่นก็อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาว เพื่อที่จะได้ส่งผ่านความรู้ดีๆหรือว่ามุมมองดีๆ ในการใช้ชีวิตให้กับคนรุ่นหลัง หรือคนที่สนใจ การมีชีวิตที่ยืนยาวนั้น อาจจะไม่ต้องใช้แกดเจิตที่หรูหรา แต่สิ่งที่คุณมีเหมือนกันคือวินัยและเวลาสำหรับเวลานั้น 24 ชั่วโมง ทุกคนมีเท่ากัน เพราะฉะนั้นจึงควรจัดสรรเวลาสำหรับการมีสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การออกกำลังกาย ซึ่งนั่นแหละค่ะคือหลักใหญ่ใจความของการมีสุขภาพดี การมีชีวิตที่ยืนยาวสำหรับความคิดเห็นของนุ่นนะคะ อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ติชมกันได้